เอกชนไม่เห็นด้วย เก็บค่าเหยียบแผ่นดิน 300 บาททำให้แตกตื่นเสียความรู้สึก เดี๋ยวต่างชาติหนีไปเที่ยวที่อื่นที่ไม่เรื่องมาก เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือเขาเก่งในการสร้างชื่อเสียมากกว่าชื่อเสียงจริงๆ ในข่าวนี้เนี่ยเอกชนซึ่งก็คือผู้ประกอบการที่ถนนข้าวสารเนี่ยเป็นนายกของสมาคมผู้ประกอบการในถนนแห่งนี้ เขาก็บอกเลยว่ามาทำให้แตกตื่นทำไม คือเงินน่ะมันไม่เยอะหรอก แต่ว่าไปเก็บทางอ้อมก็ได้ คือเงินไม่เยอะแต่ว่าคนที่ได้ยินเนี่ยพอออกข่าวไปเพื่อนๆหลายคนก็บ่นนะถึงแม้จะเป็นเงินแค่300เพราะว่ามันเสียความรู้สึก แล้วก็ถ้าการที่เขาจะต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อจ่ายเงินแค่นี้เนี่ย มันสร้างความยุ่งยาก แล้วก็ปกติต่างชาติก็จะต้องซื้อประกันเข้าไทยวงเงิน 50,000 US ดอลลาร์อยู่แล้ว ทั้งที่ประเทศอื่นเนี่ยถ้าต้องซื้อประกันนะ วงเงินเขาก็กำหนดแค่ไม่เกิน 30,000 US ดอลลาร์คือราคาประกันมันก็จะขึ้นอยู่กับวงเงินคุ้มครองด้วย เมื่อก่อนเป็น 100,000 US ดอลลาร์ก็ประกันก็จะแพงขึ้น แล้วพอมาเป็น 50,000 ปุ๊บ ราคาก็ลดลงมาระดับหนึ่ง ฉะนั้นค่าประกันก็จ่ายแพงอยู่แล้ว แล้วพอได้ยินเรื่องที่ อันนี้นี่คือเอาพูดเองนะครับ พอได้ยินเรื่องที่ว่าจะเอาเงินนั้นไปทำอะไรเนี่ย ก็ขำกลิ้ง <laughs> ไม่เอาเป็นไปทำเป็นเรื่องที่แบบเล็กน้อยมากๆ คือถ้าให้เขาจ่ายเขาก็คงจ่ายได้แหละ แต่ว่ามันยุ่งยากเกินไป ก็ในนี้เขาก็แนะนำว่าซึ่งเอาก็เห็นด้วยในบางส่วนว่าก็ไปเก็บทางอ้อมก็ได้ ถ้าต้องการเงินจริงๆนะ แต่จริงๆมันไม่สมควรจะต้องมาเก็บอะไรเพิ่มเลย เพราะว่าเมื่อคุณทำอะไรให้มันดีเนี่ย คนก็มาเยอะขึ้นน่ะ คุณก็ได้ภาษีเยอะอยู่แล้ว ก็เอามาทำในเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุมหยิมอย่างเช่น ที่เขาบอกนะ จะเอาเงินก้อนนี้ไปสร้างห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านเหมือนญี่ปุ่น โอ้โห แค่สร้างห้องน้ำนี่ทำเลยไม่ได้เหรอ ทำไมต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้น เวลาเราไปแหล่งท่องเที่ยวของในประเทศเนี่ย สังเกตนะว่าห้องน้ำไม่ค่อยจะมี หรือมีก็สกปรกโสโครก ที่หวังพึ่งได้เนี่ยก็มีแต่ตามห้างเท่านั้นเอง แต่ตามแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยแทบจะไม่มี ก็บอกจะเอาไปสร้างห้องน้ำ จะไปทำทางให้คนพิการ มันเป็นเรื่องที่ต่อให้ไม่ได้มาเก็บเงินก้อนนี้คุณก็ควรจะทำอยู่แล้ว แล้วก็อ้างว่าจะดีดเศษเงินส่วนหนึ่งจาก300ที่เก็บมามาทำเป็นประกันชีวิตให้ต่างชาติ ซึ่งอ้อมมองว่ามันเป็นเรื่องที่งกมาก คือมันจะมีอยู่แล้วที่บางส่วนเนี่ยเขาอาจจะมารักษาพยาบาลในไทย คือหมายถึงว่าไม่ใช่คนที่ตั้งใจจะมารักษาแต่เขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลในไทย มีบ้างต่างชาติบางคนที่ไม่มีเงินจะจ่ายหรืออะไรเงี้ยมีบ้าง แต่ว่ามันไม่ใช่ส่วนใหญ่อะในเมื่อเราได้เงินมาจากการท่องเที่ยวตั้งเยอะตั้งแยะ แค่มาตรงส่วนนี้เท่านั้นเองก็รักษาเบื้องต้นเสร็จแล้วก็ยังไงเขาก็กลับไปรักษาต่อในประเทศก็ได้ หรือว่าเราเคลมว่าเราเป็นประเทศที่การแพทย์ดีใช่ไหม เราก็น่าจะขึ้นชื่อว่าอาชีพนี้น่าจะเป็นอาชีพที่มีมนุษยธรรมอยู่แล้ว ฉะนั้นการรักษานักท่องเที่ยวที่อาจจะแค่เป็นส่วนน้อยมากๆนะครับ ที่ไม่มีเงินเนี่ย มันก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่ ก็ไม่ได้ต้องให้รักษาเป็นนอนโรงพยาบาลเอกชนหรืออะไรใช่ไหม แต่เอาเป็นว่าโดยรวมคือเป็นคนจัดการประเทศนี้ที่งกมากงกทุกเรื่องแล้วก็เวลาจะทำอะไรออกมาเนี่ยสังเกตว่าเขาจะใช้วิธีการโยนหินถามทางตลอด โยนหินถามทางคือพูดพ่นอะไรออกมาปุ๊บแล้วคนแตกตื่นแล้วก็จะมีคนด่าหรือไม่คนก็ร้องเรียนไม่เห็นด้วยไม่ควรทำแล้วเขาก็ค่อยมาแก้ทีหลัง เป็นอย่างนี้ทุกเรื่องแต่ผลก็คือพอคุณโยนหินถามทางออกมาปุ๊บแล้วมีคนได้ผลกระทบเขาไปร้องเรียนคือคุณเสียความเชื่อมั่นไป แต่ว่ามันง่ายไงไม่ต้องคิดอะไรเลยคิดจะทำอะไรก็พ่นออกมาปุ๊บพอมีคนเดือดร้อนเนี่ยแหละเสียความเชื่อมั่น ก็ในข่าวนี้ก็คือที่ว่า1เมษายนเนี่ยประเทศไทยจะเริ่มเก็บเงินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยคนละ300บาท เอกชนที่ถนนข้าวสารไม่เห็นด้วยเพราะเป็นการเพิ่มกฎเกณฑ์ที่ซ้ำซ้อน คือเจ้าเนี่ยเขาน่าจะรู้จักชาวต่างชาติค่อนข้างดีเพราะชาวต่างชาติเนี่ยถ้ามากรุงเทพนะไม่ว่ากี่คนกี่คนก็อยากจะไปถนนข้าวสาร ฉะนั้นเขาน่าจะรู้จักนิสัยชาวต่างชาติดีก็คือกลัวว่าต่างชาติจะหันไปเที่ยวที่อื่นที่ไม่เรื่องมากประเทศนี้ช่วงเวลานี้นะไม่ใช่ว่าเป็นมาตลอดคือช่วงเวลาเนี้ยเรื่องมาก หมายถึงคนจัดการประเทศที่กำหนดกฎเกณฑ์เนี่ยเรื่องมากตั้งแต่ก่อนมาจนกระทั่งเข้ามาก็ยังเรื่องมาก แต่ก็คิดดูแล้วเนี่ยใครจะบื้อได้ขนาดนี้นะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาประกาศเรื่องนี้เขาพูดมาตั้งแต่ต้นปี64แล้วแล้วก็นี่คือครั้งที่3แล้วแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนมาท้วงก็คงจะมีคนท้วงตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ว่าอะไรจะบื้อว่าให้คนท้วงได้ทุกรอบหรือเป็นไปได้ว่าเรียกแขกก่อนปกตินะสเต็ปที่ถูกต้องว่าจะทำอะไรพวกนี้เนี่ยอันดับแรกคือจะต้องเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาหารือกันทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เอกชนที่เกี่ยวข้องระดมสมองเขาเรียกว่า brainstorm ระดมสมองกันเราทำอย่างนี้มันจะดีไหมใครมีความเห็นอะไรบ้างประเทศที่เจริญแล้วเขาก็จะทำแบบนี้แต่อันนี้คือเป็นเชิงว่า เรียกแขกก็คือไม่ต้องประชุมอะไรทั้งนั้นแหละคิดอะไรออกมาก็พ่นออกมาเลยพ่นออกมาปุ๊บแล้วมันดีไม่ดีเดี๋ยวถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวคนวิ่งมาเองบริหารประเทศด้วยการเรียกแขก ก็อารมณ์เดียวกับที่สมมตินะย่านไหนที่เป็นย่านบันเทิงใช่ไหมแล้วเกิดว่าย่านนั้นอะเปลี่ยนผู้กำกับพอเข้ามาก็ประกาศว่าจะปิดผับแถวนี้แถวนี้วิ่งมาเลยวิ่งมาคุยไม่รู้คุยอะไรกัน มาต่อนะครับนายกสมาคมผู้ประกอบการถนนข้าวสารเปิดเผยว่าไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลจะสร้างกฎเกณฑ์ที่เข้าประเทศเพิ่มขึ้นด้วยการเก็บค่าเหยียบแผ่นดินในช่วงนี้เพราะอาจสร้างผลกระทบต่อความรู้สึกของต่างชาติและทำให้ต่างชาติหันไปเที่ยวประเทศอื่นแทนแต่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะเพิ่งนึกได้ท่านรัฐมนตรีกระทรวงเนี้ยกระทรวงที่เกี่ยวกับข่าวเนี้ย ตั้งแต่เลิก Test and Go เนี่ยเขาเงียบเหลือเกินทั้งที่มันควรจะเป็นบทของเขาที่จะต้องออกมาเขาเงียบเหลือเกิน ส่งแต่ผู้ว่าจุดๆมาพูดเนี่ยเขากำลังคุยอยู่หรือยังไง <laughs> คุยกับการเรียกแขกเนี่ย แล้วเอกชนก็บอกว่า ตั้งคำถามว่าหากรัฐจะนำเงินในส่วนนี้เพื่อนำไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแต่ปัจจุบันไทยก็ยังเก็บค่าเข้าอุทยานหรือตามสถานที่ต่างๆจะเป็นการเก็บซ้ำซ้อนหรือไม่ เอ๊หรือหมายถึงอันนี้เราก็เคยพูดอีกนะเรื่องที่ว่าค่าเข้าสถานที่เที่ยวของเราเนี่ย คือเราจะเก็บคนไทยถูกมากหรืออาจจะไม่เก็บซึ่งก็โอเคอยู่แล้ว แต่วงเล็บของคนในประเทศเนี่ยถึงเก็บถูกเนี่ยบางทีเขาก็ไม่มา คืออย่างเช่นตัวยกตัวอย่างนะ คือไม่ได้บอกว่าให้เก็บคนในประเทศแพงนะเก็บเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าอย่างเช่นเก็บคนไทย20บาทเก็บต่างชาติ200หรือว่าไอ้ส่วนที่มันเกินมาตั้งเยอะตั้งแยะนี่คือจะบอกว่าเป็นค่าพัฒนาสถานที่ ตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าก็ยังเก็บค่าเข้าอุทยานหรือสถานที่ต่างๆเนี่ยจะเป็นการเก็บซ้ำซ้อนหรือไม่หรือถ้าเกิดว่าเก็บต่างชาติ300บาทนี้แล้วเนี่ยก็จะยกเลิกค่าเข้าอุทยานให้หรือไม่ คือเอาเป็นว่าการกระทำแบบเนี้ยที่ประกาศออกมาเนี่ยมันถือว่าไม่ฉลาดเลยสักกระติดเดียวคือมันมีแต่เสียกับเสียเงินไม่เยอะแต่ว่าคนที่ได้ยินก็จะรู้สึกว่าเก็บอะไรอ่ะเก็บทำไมอ่ะแล้วประเทศนี้รู้สึกจะเป็นประเทศที่ยุ่งยากมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งตรงนี้ทางรัฐบาลตามข่าวจะต้องชี้แจงเงื่อนไขกับนักท่องเที่ยวด้วยแต่หากมีความจำเป็นต้องเก็บค่าเหยียบแผ่นดินจริงๆก็ไม่ต้องไปประกาศให้เป็นเรื่องใหญ่โต แนะนำให้เก็บค่าใช้จ่ายทำเป็นค่าใช้จ่ายแฝงอย่างเช่นเพิ่มค่าธรรมเนียมวีซ่าหรือค่าตั๋วเครื่องบินแทนจะดีกว่าเพื่อลดผลกระทบความรู้สึกของนักท่องเที่ยวเขาก็พูดนะว่ากำลังเจรจากับสายการบินให้เก็บเพิ่มเฉพาะชาวต่างชาติก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าเขาจะไปบวกเพิ่มอย่างไรเพราะว่าตอนเราซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยไม่ได้มีให้เลือกว่าเป็นชนชาติไหน หรือจะโดนทุกคนที่นั่งเครื่องบินเข้าไทยถ้าอย่างนั้นคนไทยที่กลับประเทศก็ต้องโดนด้วยเหมือนกัน ผมคิดว่ามันเป็นการกระทบความรู้สึกของนักท่องเที่ยวเพราะว่าวันนี้นักท่องเที่ยวค่าน้ำมันก็แพงทุกอย่างประกันโควิดก็ต้องจ่ายของเมืองไทยเก็บ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐที่ต้องซื้อประกัน ก็ต้องแก้นิดนึงว่าไม่ใช่ค่าประกันนะครับ 50,000 ก็เป็นวงเงินคุ้มครองราคาประกันจริงถ้าซื้อกับประกันในไทยก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทประกัน30วันนะ ประเทศอื่นยังประมาณ 2-30,000 ดอลลาร์สหรัฐ ก็คือเขาไม่ได้มาตั้งวงเงินสูงแบบเราไงเราก็งงว่าไอ้ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันเท่ากับ 1,700,000 กว่าบาทนะรักษาโควิดอะไรตั้ง 1,700,000 กว่าบาท จริงๆประกันแค่แบบไม่เกิน 500,000 บาทก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นการสร้างภาระให้กับนักท่องเที่ยว แสดงว่านายกสมาคมคนนี้เขาไม่เข้าใจ เพราะว่านโยบายก็คือต้องการนักท่องเที่ยวคุณภาพคือจ่ายหนักๆนี่ก็คือหนึ่งในกลยุทธ์ของเขาด้วยเหมือนกันหรือเปล่า ครับรูปภาพนี้คิดว่าน่าจะมาจากของกระทรวงท่องเที่ยวเองนะดูจากเครดิตข้างล่างเนี่ย ที่เขาจะเก็บ300บาทเนี่ยกับนักท่องเที่ยวต่างชาติตั้งแต่1เมษายนเป็นต้นไปแล้วก็หากปี65นี้ต่างชาติเข้าไทยได้5ล้านคนก็จะเก็บได้ เพียงแค่ 1,500 ล้านบาท กระจิตริดมากนำเงินเข้ากองทุนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งชาติ ก็ทบทวนสั้นๆ คนละ300 บาทเนี่ยเขาเคลมนะว่าจริงๆตอนแรกจะ500แต่ว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยเขาทวงไว้เองว่า300เนี่ยมีการศึกษาวิจัยและ300ก็พอ เงินที่ได้เนี่ยจะเอาไปใส่กองทุนส่งเสริมท่องเที่ยวแห่งชาตินำไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในไทย ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้เราก็จะไม่มีเงินพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหรือไงและทำประกันให้นักท่องเที่ยวเช่นกรณีประสบอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตจะได้รับสูงสุด1ล้านบาทหรือค่ารักษาพยาบาลจะได้รับสูงสุด 500,000 บาทเป็นต้น แล้วทำไมไม่เอามาใช้กับเรื่องโควิดนี้ล่ะให้เขาซื้อประกันทำไมคือเราก็เคลมว่าประเทศอื่นเขาก็เก็บนะไม่ใช่เราจะเก็บประเทศแรก ของประเทศอื่นจะเรียกเก็บแบบรวมกับค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นญี่ปุ่นก็จะเก็บภาษีนักท่องเที่ยวต่างชาติซาโยนาระ tax โดยถูกเก็บประมาณ300บาท ซึ่งเรื่องนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยเราเคยได้ยินมาตั้งแต่ก่อนพวกเราจะไปเที่ยวครั้งหลังสุดนะครับพวกเราไปญี่ปุ่นครั้งหลังสุดก็คือปี 2019 นะก่อนโควิดพอดีเลยโชคดีจริงๆ เพราะว่าหลังจากนั้นโควิดมาญี่ปุ่นก็ปิดมาตลอดจนถึงตอนนี้ แล้วเราได้ยินเรื่องนี้เหมือนกันแล้วเราก็กังวลว่าเขาจะเก็บเราตอนไหน ปรากฏว่าตั้งแต่ลงเครื่องจนกระทั่งกลับ ก็ไม่ได้ตั้งด่านเก็บแต่อย่างใด แล้วพอมาดูราคาตั๋วเครื่องบินที่ซื้อแล้วไหนว่า บวกอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้มีการแจกแจงออกมาก็คงจะเก็บนั่นแหละแต่ว่าเป็นการเนียนถึงขั้นว่าไม่รู้เลยว่าไปเก็บตอนไหน อ๋อเขาบอกว่าภาษีในส่วนนี้จะถูกเก็บรวมไว้กับค่าตั๋วเครื่องบินที่จองแล้วตั๋วเครื่องบินเองก็ไม่ได้แจกแจงนะ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์เองมีการเก็บภาษีเมืองหรือ City Tax โดยจะให้อำนาจแต่ละเมืองในการจัดเก็บจากนักท่องเที่ยว คือถ้าเป็นเรื่องนี้เอากลับเห็นด้วยนะแล้วมันควรจะเป็นอันนี้เก็บ City Tax เนี่ยเพราะว่าก็คนจะไปเที่ยวจริงๆเขาถึงจะโดนเก็บไง แล้วอันนี้คือจะเหมากับเหมาเข่งเหมากับต่างชาติทุกคนบางคนก็ไม่ได้มาเที่ยวไง ก็คือมาแบบมีบ้านหรือมีครอบครัวไง ก็ไม่ได้จะเที่ยวไงนี่คือเราอ้างว่าจะเอาไปใช้กับปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวเราก็ควรจะเก็บแต่คนที่ท่องเที่ยวแล้วก็ถ้าให้ทางเมืองเขาเป็นคนเก็บเนี่ยคือไม่ได้อยู่ดีๆมาเคาะประตูเก็บเงินนะก็คือจะไปคิดกับโรงแรมซึ่งเขาจองโรงแรมมาโรงแรมก็บวกไปอยู่แล้ว แล้วท้องถิ่นเขาก็จะได้ โดยตรงไม่ต้องมารอปันส่วนจากกระทรวงท่องเที่ยว ส่วนของภูฏานเก็บค่าเหยียบแผ่นดินหากคิดเป็นเงินไทยสูงสุดราวๆ 9,630 บาทต่อวันก็สูงมากแต่เราเคยได้ยินนโยบายอันนั้นคือเขากะคุณภาพของจริง ก็คือเขาเก็บโดยตรงเลยประกาศออกมาเลยฉะนั้นใครที่ไม่อยากจ่ายก็ไม่ต้องมา อันนั้นคือเขาเอาตรงๆแต่ว่าของเราคือเราก็อยากจะได้คุณภาพเหมือนกันแต่ว่าเราอ้อมๆไม่บอกว่าจะทำยังไงก็คือตอนเล็กตอนน้อยขั้นตอนเยอะอะไรไปเรื่อย แล้วก็ตอนท้ายข่าวนี้เนี่ยก็มีคำพูดมาจากอดีตผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับพูดในงานเสวนาแห่งหนึ่ง ถึงปัญหาของประเทศว่าปัจจุบันระบบราชการมีขนาดใหญ่เกินไป รัฐบาลยังยึดติดอยู่กับการรวมศูนย์เรียกได้ว่าทางการหัวโตมีผู้บริหารระดับสูงจำนวนมากแต่วงเล็บผลงานออกมาก็คืออย่างที่เราเห็น รัฐบาลรวมศูนย์ก็ประมาณว่าเมื่อก่อนจะมีอธิบดี แล้วก็จะมีรองอธิบดี 2-3 ท่านคือสมัยก่อนมีแค่นี้ วันนี้มีอธิบดีแล้วก็ยังมีที่ปรึกษาระดับ10อีก 2-3 ท่านแล้วค่อยมีรองอธิบดีอีก 2-3 ท่าน พอมันเป็นส่วนราชการหัวโตทุกคนก็ต้องพยายามทำให้ตัวเองมีงานไม่ต้องอะไรอ่ะรองนายกมีกี่คนมันเยอะเกินไปไหม ทุกคนต้องพยายามให้ทำให้ตัวเองมีงานที่พิสูจน์การเป็นระดับ9ถึง10มันก็เลยมีงานที่อาจจะไม่ได้เป็นงานที่จำเป็นอยู่เยอะฉะนั้นเรื่องของการสร้างข้อจำกัดสร้างวินัยให้มีข้อจำกัดที่ชัดเจนของภาครัฐควรจะเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะถ้าเราปล่อยให้มันโตอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย โตแบบหัวโตเนี่ยนะภาระการคลังของประเทศจะมีปัญหาแน่นอน ก็ควรให้มีขนาดเล็กลงกระจายอำนาจมากขึ้นในอนาคต ก็คิดว่าอันนี้มันคงเป็นโปรเจกต์ของเขาที่เขาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นพอถึงตามตารางเขาก็พ่นเรื่องนี้ออกมาคือมันเหมือนเป็นอะไรที่มันวางไว้แล้วว่าจะทำแล้วก็ถึงเวลาปุ๊บก็ถึงเวลาแล้วอ่ะก็ทำโดยที่ไม่ได้สนใจว่ามันจะกระเทือนหรือเปล่าก็คือฉันทำงานตามตารางเวลาที่ฉันวางไว้เฉยๆไม่ได้ดูว่ามันเข้ากับสถานการณ์ไหมว่าเอ้ย คนยังแทบจะไม่มาเลยคุณจะไปประกาศให้เขายิ่งไม่อยากจะมามากขึ้นกว่าเดิมอีกทำไมล่ะเนี่ย นะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ